สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพัชรี คำโพ ชั้นม ห้าทับสี่ เลขที่ ยี่สิบ วันนี้จะมาร้องเพลง Exponential Function Song ค่ะ ฟังก์ชัน exponential จะทำให้เพี้ยน y เท่ากับ a กำลัง x a มากกว่าหนึ่งมันทึ่งทึ่งทึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่ม a น้อยกว่าหนึ่งมันก็ทึ่งทึ่งเป็นฟังก์ชันลด แต่มากกว่าศูนย์นะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้า a เท่ากับหนึ่งไม่เป็นฟังก์ชัน exponential ยังยังไม่พอฟังก์ชันเพิ่มหนอเส้นกราฟขวาขึ้น ยังยังไม่พอฟังก์ชันลดหนอเส้นกราฟขวาลง ขอบอกตรงๆ เส้นกราฟยังคงตัด y ที่หนึ่งเอ่ย ฟังก์ชัน exponential จะจำให้เพี้ยน y เท่ากับ a กำลัง x a มากกว่าหนึ่งมันก็ทึ่งทึ่งเป็นฟังก์ชันเพิ่ม a น้อยกว่าหนึ่งมันก็ทึ่งทึ่งเป็นฟังก์ชันลด แต่มากกว่าศูนย์นะจ๊ะนะจ๊ะ ถ้า a เท่ากับหนึ่งไม่เป็นฟังก์ชัน exponential ยังยังไม่พอฟังก์ชันเพิ่มหนอเส้นกราฟขวาขึ้น ยังยังไม่พอฟังก์ชันลดหนอเส้นกราฟขวาลง ขอบอกตรงๆ เส้นกราฟยังคงตัด y ที่หนึ่งเอย